อันนี้นะคะ จะมีแบบนะคะ ให้ดูนะคะ ก็คือจะมีแบบนี้หัวตัดขาวล้วน หัวตัดดำ แล้วก็หัวบัวดำ หัวบัวขาว หัวตัดม้าลาย หัวบัวม้าลายนะคะ ก็คือ3 4 6 แบบสำหรับแบบนี้นะคะ จะมี2แบบ6สีนะคะ 6แบบ6สีเวลาใส่ เราจะบิดอย่างนี้นิดนึง เห็นไหมคะ บิดอย่างนี้ แล้วก็เอาข้อมือสอดเข้ามาแบบนี้นะคะ สามารถดัดได้นะคะ ไม่ต้องกลัวหัก แบบนี้นะคะ ถ้าเราสามารถที่จะให้มันเล็กลงก็คือทำให้มันเกยกันแบบนี้ เห็นไหม ใส่แบบนี้ก็ได้นะคะ อันนี้จะเป็นไซส์ที่แบบ ไม่ใหญ่เกินไปนะคะ ผู้หญิงก็ใส่ได้ผู้ชายใส่ได้นะคะ สำหรับ คนที่ชอบแบบน่ารักน่ารัก